สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ มือใหม่นะครับที่อยากจะเล่น street workout เราจะเริ่มยังไงมีพื้นฐานยังไง เดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับก็ก่อนที่เราจะเริ่ม basic ของ street workout นะครับ <coughs> เราก็ควรจะรู้จักมันก่อนว่า street workout คืออะไร street workout ก็คือ การออกกำลังกาย ทุกแบบ ที่ไหนก็ได้นะครับ อาทิเช่น การ ดึงข้อการวิ่ง การทำให้เราเหนื่อย ทุกอย่าง ทุกส่วนของร่างกายที่ขยับได้ นั่นเขาเรียกว่าการ workout แต่ว่า ส่วนสถานที่เนี่ยเป็นที่ไหนก็ได้ มันก็เลยเหมารวมๆว่าเป็น street ก็คือจะเล่นสวนสาธารณะเล่นในบ้านเล่นในยิม whatever ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มันก็จะแยกไปเป็น2สายด้วยกัน หลักๆก็คือ สาย ที่เกี่ยวกับความแข็งแรง นั่นก็คือสาย static แล้วแยกออกมาจากสาย static ก็มันจะมีพื้นฐานก่อน แล้วก็แยกออกไปจากสาย static เป็นสายที่2 เป็น สาย dynamic สาย dynamic ก็คือ การที่เรา หมุนตัวหรือการที่เรา movement ต่างๆทำ combo ติดต่อกันอะไรอย่างนี้นะครับ ก็คร่าวๆก็เป็นอย่างนี้ ก็ พื้นฐานที่ควรจะ มีไว้ก่อนที่เราจะไปเริ่ม เล่น สายหลัก พื้นฐานแรกที่อยากจะแนะนำให้เล่นก็คือพวกการดึงข้อนะครับ 1 ดึงข้อ โอเค แล้วก็ พวกวิดพื้นครับ วิดพื้น ส่วนนี้ก็จะเป็นการเล่นช่วงอกกับแขนนะครับ แขนข้อ ต่อมาก็จะเป็นพวก ก็ถ้า ซิทอัพทั่วไปครับ ซิทอัพ เล่นท้อง หรือว่าจะเป็นการ plank เพื่อเสริมสร้าง แกนลำตัวครับ โอเค ต่อมา แต่มันก็จะมีหลายๆท่ามากกว่านี้นะครับ ก็ลองไปศึกษากัน แต่นี่จะเป็นการแนะนำครับ คร่าวๆ ส่วนพวกขาก็เป็นการเล่น leg raise หรือการ วิ่ง แบบ sprinter นะครับ เพื่อจะทำให้ขาเรา วิ่งได้ ขาเราแข็งแรงขึ้น แล้วก็ถ้าจะวิ่งแบบวิ่งยาวๆ วิ่งเหยาะๆ จ็อกกิ้ง ก็จะกลายเป็นการเน้นความอึด หรือเป็นการ cardio อะไรทำนองนี้ มีอะไรอีกไหม แล้วก็พวกท่าแกนกลางก็จะมีพวก leg raise บนบาร์ครับ มี L sit อะไรพวกทำนองนี้นะครับ แล้วก็ แขนก็อาจจะแขนอกก็อาจจะมีการ dip เพิ่มขึ้นอีก คร่าวๆก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ก็อยากจะแนะนำมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มฝึกก็ มันมีหลายท่าครับ ของ basic แต่หลักๆที่จะให้เล่นก็คือ แค่ให้เรา เสริมสร้างความแข็งแรงใน หน้าอก แขน ข้อ แกนกลาง แล้วก็ ขานะครับ เท่านี้คุณก็จะ สามารถไปเริ่มเล่นพวกท่า ของ Street Workout ที่เป็นพวก Front Lever อันนี้เป็นสาย static นะครับก็จะเริ่มแบบพวก Front Lever Muscle Up Back Lever อะไรอย่างนี้ แล้วก็ พอเรามีความ แข็งแกร่งในระดับหนึ่งแล้ว เราก็ อาจจะมีการเสริม agility นะครับ ก็ความว่องไว ความพลิ้ว อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะไปสาย dynamic สายเหวี่ยงครับ แล้วก็พวกท่า 360 อะไรทำนองนี้นะครับ ก็ มันไม่สามารถจะพูดแบบ เต็มได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวนะครับ ก็เอาเป็นคร่าวๆทำนองนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังและติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ